สิ่งที่เห็นชัดๆคือสิวอักเสบคือมันลดลงมากๆค่ะจะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากค่ะอยากให้ลองมาทำกันค่ะจะได้รับรู้ว่าแบบสิ่งที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันมีจริงๆ
ในแถนะ
<laughs>
ลากคุก ลูกค้า
ลูกค้า โอเคสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ที่มาทำความรู้สึกรอบนี้ก็คือไม่เจ็บเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สบายมากชิลๆนะคะ รอบนี้มันจะตารางถี่ขึ้นก็ใช้เวลานานขึ้น แต่จะบอกว่าผลลัพธ์หน้าน่ะมันลดลง แล้วก็รูขุมขนน่ะจากที่แบบเฮ้ยมันมีความเหมือนผิวเปลือกส้ม มันเต่งตึงเหมือนแบบผิวแอปเปิลขึ้นมาเลยนั่นเองนะคะ จะบอกว่ามันเลิศมากๆ สิ่งที่เห็นชัดๆคือสิวอักเสบคือมันลดลงมากๆค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือปกติเราอาจจะมีสิวอักเสบขึ้นมาบ้างเวลาเราเครียดหรือว่าก่อนที่เราจะมีประจำเดือน แต่หลังจากที่เราทำไปอะค่ะแทบจะไม่ขึ้นเลย เขาเรียกว่าหน้ามันก็คือมันลดลงมากๆ ตื่นเช้ามาปกติเราตื่นเช้าหน้าเราจะมันใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากที่เราทำไปอะค่ะประมาณแบบเห็นผลเร็วมากเลยนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆอย่างเงี้ยก็คือเริ่มหน้าแบบมันลดลง ตื่นเช้ามารู้สึกว่าหน้าผ่องสู้แสงสู้แดดเพิ่มมากขึ้นมีมีคนทักค่ะ เพื่อนเพื่อนก็จะทักว่าแบบเฮ้ยก่อนหน้านี้ทำไมแบบหน้าหยือกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็คือหน้าไม่ค่อยหยือแล้ว แต่งหน้าติดทนขึ้น แล้วก็คนเขาก็บอกว่าเฮ้ยหน้ามันลดลงนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทักทักทุกคนค่ะยกเว้นแฟนเพราะว่าแฟนไม่มี อืมเออนี่ค่ะหลังจากทำ Accure Laser เดี๋ยวจะมีแฟนแล้วจะบอกว่าคุณหมอแบบให้คำแนะนำดีมากค่ะด้วยความที่แบบมันมีเหมือนงานวิจัย support มีการรองรับทั้งในและก็ต่างประเทศก็คือมันแบบมีความน่าเชื่อถือมากๆข้อมูลมันแน่นแล้วเราก็ยังได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังก็คืออาจารย์ประจำคลินิกทั้งสามท่านอย่างเงี้ยค่ะคือให้คำแนะนำดีมากๆทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าการที่เราเข้ามารับการรักษาที่เนี่ยค่ะได้ทั้งแบบประสิทธิภาพที่ดีได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้รับการบริการที่ดีจากน้องๆทุกคนค่ะจะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากค่ะเงินแล้วก็เวลาชีวิตด้วยเราไม่ต้องมานั่งทานยาไม่ต้องมานั่งทายาเช้าเย็นไม่ต้องมารับผลข้างเคียงอยากให้ลองมาทำกันค่ะจะได้รับรู้ว่าแบบสิ่งที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันมีจริงๆ
วันนี้ขอขอบคุณพี่ป๊อปปี้มากๆนะคะสำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะพี่ป๊อปปี้ของเราก็ยังโสดอยู่นะคะสามารถติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ บายค่ะต่อไปจะหน้าใสแล้วนะคะ